สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะฮะ เราก็จะมาอัปเดตนะครับผม บ้านแมงทับพลูนะครับ วันนี้นะครับผม เวลานี้ด้วยนะฮะเนาะ จะเป็นอย่างไรกันนะฮะ เราไปชมกันนะฮะ ว่าถึงไหนแล้วนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ FC เนาะ นี่นะ ไปดูกันเลยนะครับผม ด้านนี้ก็ วันนี้ด้านนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ ฮะ เรามาดูด้านนี้นะฮะ FC ประตู โอเคนะฮะ นี่นะครับ ดีนะครับ ด้านนี้ก็ติดประตูหน้าต่างไปแล้วนะฮะ ก็กำลังจะเสร็จนะครับเนาะ ก็ไม่เกินประมาณสัก ตอนนี้กี่โมงแล้วนะฮะ 4 โมง น่าจะประมาณสัก 6 โมงนะฮะ เสร็จนะ ก่อกำแพงเสร็จนะฮะ นะฮะ นี่ครับ อยู่ด้านข้างนะ เหลือนี่นะ FC เนาะ ก็เป็นความคืบหน้าของบ้านแมงทับพลู ณ ตอนนี้นะฮะ
คืดอยู่เนาะ มื้อนี้เจ้าก็นอนคืดอยู่บ่ หอยว่าง
ฮะ
มื้อนี้เจ้าก็นอนคืดอยู่บ่
นอนคืด
เจ้าก็นอนคืดอยู่บ่
คืดหลาย มันเป็นไปเนาะ มันนอกเกี่ยวเฮาไปเหิงแล้วบ่
สิเป็นอะไร มันจะไปปากกูจะเป็นบ่
มันแบบ
นั้น ไม่น่าเลยบ่ เป็นยังไงวะ ไม่น่าเอามาที่แรกเลย แต่ว่าสิบ่
คนเขาไม่ได้งานทำมันไม่ได้เงินกับเขาแต่ว่าเขาจะหาเงิน ไปหาเงินสิ
ตัวพีซีได้คือเกมได้ติ
อืม
เนาะ
โอ้
กดสตาร์ทใหม่เนาะ สารคามเนาะ
โอ้ยมันหาแต่หาเด้อ งานไม่ได้นะ อันนี้ไปนะเขาวิ่งไปจี้แล้ว มันไม่ได้งานดู ทำตัวนี้เสร็จแล้วนะ มีเขาไม่ได้ก็ไม่ได้ไปนะครับ
ในบ้านด้วย เรามาดูข้างหน้าดีกว่าด้านหน้าด้วย ด้านหน้าบ้านนะเนาะ นะฮะ ไกลๆนะ FC นะก็ประมาณนี้แล้วนะฮะเนาะ ก็ข้างในนะ มาดูข้างในนะครับผมก็
หลายอย่าง
จะทำด้านข้าง
คุณโจมันงามฝุ่นจะพี่ว่ามันเอง มันเปื้อนหมด มันมุดมา
เอาเลยนะว่าขี่รถตรงแบบนี้ มันแบบ ไฟดีเนาะ
นี่นะ FC เนาะ
บ้านนี้เนาะ
ข้างในบ้านนะฮะ FC เนาะ
ได้เรียกได้งานอย่างเนาะถูกน้ำมันดิน แล้วคอยถูกช่วยเฮาเนาะ
นี่ฮะ
บนมาเนาะ
ก็ ตูห้องน้ำประตูนะมา ประตูนะ ก็ ใส่บานประตูแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ
นำไปปั้นเข้าวันนี้เราไปนำเจ้าอยู่เด้อ
นี่ โอ้ยกำลังค่อยโซนนะบอกมีโซนมันใส่ ไม่ค่อยเดี๋ยวค่อยโซนก็
ไม่ถือ
มันอยู่
กินเจ็ดแล้วติ มันเป็นผู้บ่าวของมันงานมันโมนเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้จ้าจ้าจ้า
เอ้ย โอ้ได้ชีสเลยเนี่ยมีเอฟเลยสู้เขากินเลยเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้
ว่าน้องเขาก็ม่วนเด้ว่าน้องผู้บ่าวเนาะ
ว้ายว่างานนะ
ว่าน้ำเฮาว่าโอ้ยมาตายดับมึงสิ
เออ ยังมานุ่งเด้อ
เออ
โอ้
ว่าน้องผู้บ่าวได้ม่วนเด้อเฒ่า
ก็มาให้กำลังใจช่างนะฮะเนาะ
โอ้
เฮาก็มีนึงให้เฮากินอี
เพื่อเยอะเฮ็ดกินเอง
นะ
มันเป็นเห็นคนอื่นแล้วเขาตีมันเลย แต่ว่าเพื่อเยอะก็เฮ็ดกินเองกันไม่กิน
ขวงเลย
แต่มันเยอะไป
เนี่ยภายใน
บัดเงินเดี๋ยวจะบ่ได้ว่าว่าหาเอาเองเด้อบ่ได้ว่า
บ้านแมงทับพลูนะฮะเนาะก็จะ ความคืบหน้าก็จะถึงประมาณนี้นะฮะเนาะ FC เนาะ
ไปซื้อนึงเฮานึงเอง
มันนุ่งมันนุ่งหลาย
นี่ช่างก็กำลังเร่งมืออยู่นะฮะ FC เนาะ
นุ่งก็ได้กินไม่ได้กินก็เยอะ
เฮ็ดให้เด้อบัดนี้ลูกไปกินที่เลย
ไปกินที่ร้าน ไป ไม่ใช่เลยไม่ค่อยไปเรื่อยง่ายก็จะไปอยู่ได้เลย เขาก็กินเงินนะค่อยเอาเงินเถอะ
นะฮะ
เขากินเงิน
เอาเงินเถอะเขามากันเอาให้ลูกเอาเงินให้ลูกมัน ไปดูละคนละ50 60หมดละคือ เงินนี่มีพอเดือน มีพอ2 เดือนมันมีอยู่ เยี่ยมครับ
ว่าน้องผู้บ่าวที่จ้าจ๋าอยู่บ่เจ้าก็ได้ยินอยู่บ่ ว่าน้องผู้บ่าว
ย่ำเอาละ
เออ
โอ้ยมันก็ มาจะโหอีอีอะอยู่
อันนี้คือคุยเรื่อง ชีวิตของลุงหว่างอ่ะ ฮะ
โอ้ยคุยเล่นคุยหัวนี่แหละ
เออ คุยดิ้นคุยหัวคุยม่วนนี่แหละ
อ๋อ
บ่พูดเรื่องผู้สาว
เออ
คุยจ้าจ๋า
จะ
เออ คุยม่วนคุยงานคุยหัว
นี่นะฮะ FC นะฮะโอเคนะครับขออนุญาตลงคลิปนะฮะทักทายกันนะฮะ FC เนาะ สำหรับความคืบหน้าก็เป็นแบบนี้นะฮะเนาะสำหรับ
จะมาจิจะให้มันมากไปบ่ได้ว่ามัน
คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแมงทับพลู Channel นะฮะเนาะ
ไปเขา
ขอบคุณครับผม
ซื้อเงินเหรอ
ฮะ